สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็จะมีเมนู ทอดมันนะคะ ทอดมันปลาอินทรีนะคะทุกคน เราก็จะมีทอดมันปลาอินทรีนะจ๊ะ แล้วก็ยำปลากระป๋อง ก่อนอื่น ไม่ต้องให้น้ำมันร้อนจัดนะคะทุกคน มันจะทอดมันมันจะไม่เหนียวเนาะ สูตรเข้ามาเขาบอกมา อันนี้ทอดมันปรุงสำเร็จรูปแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ เราก็จะบีบตรงนี้ ทำแบบนี้เลย ทำเป็นลูกไม่ต้องทำเป็นแผ่นนะจ๊ะ ทำเป็นลูกเป็นลูกเด้อ เขาปรุงเครื่องมาแล้วรสชาติอร่อย กิโลละร้อยยี่สิบบาท ครึ่งกิโลหกสิบบาทนะคะ ทอดมันปลาอินทรี ไม่ต้องใส่น้ำมันจนเยอะนะคะ ใส่แค่นี้ก็พอ ทำเป็นลูกเป็นลูก ปกติทอดมันเขาจะทำเป็นแบนๆเนาะ แต่ว่าของเราทำเป็นลูกเป็นลูกพอ เหมือนลูกชิ้นเนาะ เหมือนลูกชิ้นเลย ทอดมันปลาอินทรีด้วยค่ะ น้ำจิ้มของเราก็จะมีในตัวแล้วนะ น้ำจิ้ม ครึ่งโลนี้ก็ได้เยอะนะ ทอดมันปลาอินทรี เขาผสมเครื่องมาแล้วนะคะทุกคน แป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วเนี่ยทอดมัน ทอดง่ายอยู่ค่ะ เพราะว่าเขาผสมเครื่องมาแล้วเนาะ ทอดง่ายอยู่ เขาบอกว่าไม่ต้องให้น้ำมันมันร้อนจัดนะเวลาใส่ ทอดมันมันจะได้เหนียวเนาะ ทอดมันปลาอินทรี ก็จะมีรสชาติอร่อย เราก็จะมีน้ำจิ้มของเราอยู่แล้ว ครึ่งกิโลก็ได้เยอะนะ ทอดมันครึ่งกิโลนี่ทอดได้เยอะนะ อร่อยนะคะ ทอดมันเจ้านี้เขาขายส่งอยู่ ตลาดมหาชัยนะ ทอดมันสามร้อยห้อง ยายไก่ชอบกินทอดมันนะ ซื้อมาทอดกินเรื่อยเลย ทอดมันปลาอินทรีรสชาติอร่อย เขาปรุงเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ทอดได้เลย รสชาติอร่อย เจ้ามันเจ้านี้ ทอดมันเจ้านี้รสชาติอร่อย เราก็จะทำเป็นลูก ปกติเขาจะทำเป็นแบนเนาะ เราก็จะทำเป็นลูกเป็นลูก ทอดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว ทอดมัน ทอดมันลูกชิ้นปลาอินทรี ทอดเหลืองๆ ทอดมันของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ตักออกใส่กระชอนเนาะ ตักออกใส่กระชอนนะคะ ทุกคน ตักออกใส่กระชอน แล้วก็ทอดใหม่ เราก็จะมาทอดใหม่ เราก็จะตักพักใส่กระชอนนะคะ แล้วก็จะทอดใหม่ เราก็จะทอดใหม่นะจ๊ะ เบาแก๊สไว้นิดนึง น้ำมัน น้ำมันของมันก็จะแห้งไปหน่อย แล้วก็เติมน้ำมันลงไปอีกหน่อยนะจ๊ะ มาทอดกันเลย เหลืออีกครึ่งนึงนี่ มาทอดกันเลย เบาแก๊สไว้แล้ว ไม่ต้องเอาน้ำมันจนร้อนจัด ทำเป็นลูกเป็นลูกเนาะ มันก็จะสุกง่ายอยู่ เพราะว่าเราไม่ต้องไปทำเป็นแบนๆก็ได้นะ มันก็จะกรอบดี รวดเร็วทันใจ เป็นคนที่ชอบกินทอดมันเด้อยายไก่นะนี่เราก็จะลูดนะมันเหลืออยู่แค่นี้เราก็จะลูดนะ เราก็จะลูดจากถุงนะ ทอดในถุงเลยมันง่ายดีนะ ทอดมันลูกชิ้นปลาอินทรีนะคะเขาขายปลีกขายส่งนะ ทอดมันเจ้านี้ มีคนซื้อเยอะนะวันวันหนึ่งเขาขายส่ง ขายส่งไม่รู้โลเท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่ยายไก่ซื้อครึ่งโลหกสิบบาท เร่งแก๊สขึ้นหน่อยอ่า อืม ทอดไฟอ่อนๆ ทอดให้มันเหลืองๆมันจะได้กินอันนี้อันนี้เหลืองแล้ว อร่อย จานหล่นแตก จานกระเบื้องนี้แตกง่ายจริงเลย โดนนิดโดนหน่อยก็แตก ใกล้จะได้ที่แล้วนะจ๊ะ แล้วเราก็จะยำปลากระป๋องอีกหน่อยหนึ่งเนาะ วันนี้มีเมนูทอดมันปลาอินทรีย์ยำปลากระป๋องเนาะ กับข้าวมื้อกลางวัน กินง่ายๆเด้อค่ะบ่ได้กินยากหรอกมีหยังก็กิน มีหยังก็กินค่ะ อันนี้มันแห้งน้ำมันแล้วเราก็เทใส่จาน แห้งน้ำมันแล้วเราก็เทใส่จานนะคะนี่ เริ่มเหลืองแล้ว ทอดเหลืองๆมันจะได้น่ากินนะคะ เหลืองแล้วเราก็ตักออก ตักใส่กระชอนนะคะ ตักใส่กระชอน ให้มันแห้งน้ำมันเนาะ ตักใส่กระชอนให้มันแห้งน้ำมันนะจ๊ะ จะได้ไม่อมน้ำมันเนาะ เราก็ปิดแก๊สไว้แล้วนะ ทอดทอดมันของเราก็สุกได้ที่แล้วนะจ๊ะ น่ากินไหมคะ ทอดมันของยายไก่ มากินทอดมันด้วยกันนะจ๊ะ อร่อย